Welcome to iSchool Podcast. Inspires Change.
คุณรู้ไหมครับ วันนี้คุณสามารถค้นคว้าหนังสือ งานวิจัย หรือบทความวิชาการทั้งหมดของห้องสมุดได้ โดยไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องสมุดแม้แต่ก้าวเดียวครับ
เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนในมือ คุณก็สามารถเข้าถึงคลังข้อมูลขนาดใหญ่ ระบบ AI ช่วยแนะนำหนังสือที่ตรงใจ ตอบคำถามผ่านแชทบอท หรือแม้กระทั่งสรุปเอกสารให้เสร็จภายในไม่กี่วินาที นี่คือภาพจริงของห้องสมุดมขในวันนี้ค่ะ
ครับ ห้องสมุดไม่ได้เป็นเพียงชั้นหนังสืออีกต่อไปครับ แต่ได้ transform ตัวเองเป็นศูนย์กลางดิจิทัล ที่เชื่อมผู้ใช้เข้ากับองค์ความรู้ในทุกมิติ ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ดิฉันปูเป้กมลชนกใจมั่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมยิมสลายุทธขินหนองจอกครับ เราทั้งสองคนเป็นนักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์มหาบัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ วันนี้เรามาพูดคุยเจาะลึกกันในเรื่อง จากชั้นหนังสือสู่ศูนย์กลางดิจิทัลครับ
ซึ่งเรามีแขกรับเชิญพิเศษจากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นถึง2ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกค่ะ พี่อ้อมนิตยาศรีวรเดชไพศาล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการองค์กรและชุมชนสัมพันธ์ค่ะ
ครับและท่านที่2นะครับพี่อีฟอัคริมาสุมมาศครับบรรณารักษ์ชำนาญการและหัวหน้าหน่วยประชาสัมพันธ์และลูกค้าสัมพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ ต้องถามน้องยิมก่อนว่า
ครับ
น้องยิมเข้าห้องสมุดกันบ่อยไหมคะ
ช่วงพักหลังๆมาไม่ค่อยจะได้เข้าเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะหาข้อมูลออนไลน์เป็นหลักครับ
พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วห้องสมุดนะคะอยู่กับเราทุกคนทุกช่วงวัยกันเลยทีเดียวในการเรียนรู้
ครับใช่ครับงั้นเราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับพี่อ้อมครับอยากให้เล่าภาพในอดีตของห้องสมุดหน่อยครับว่ามีบทบาทยังไงบ้างครับ
ครับน้องยิมครับถ้าพูดถึงในอดีตเหมือนน้องๆบอกไม่ได้เข้านานแล้วนะคะภาพในอดีตของน้องก็จะเป็นเหมือนแบบเอ๊ะชั้นหนังสือเยอะเดินเข้ามากฎระเบียบมากมายแต่งตัวให้ถูกระเบียบนะคะถ้าไม่งั้นเข้าไม่ได้นะคะพกบัตรให้เรียบร้อยนะคะเดินเข้ามาก็ไม่รู้จะไปติดต่อตรงไหนก่อนพี่บรรณารักษ์ก็แบบ นะมองลอดแว่นนะคะเราก็ไม่กล้าจะอยากเข้ามาใช้ห้องสมุดส่วนใหญ่แล้วนะคะในอดีตเนี่ยเราจะต้องมีกฎระเบียบมากพี่อ้อมอยู่ด้วยนี่จะต้องคอยเช็คว่าน้องๆน่ะให้บริการหรือว่ามาใช้บริการเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือเปล่า ก่อนจะยืมเนี่ยไปหาหนังสือที่ชั้นเนี่ยไปหยิบมาถูกไหม คอยตอบคำถามเด็กๆว่าค้นหาหนังสืออย่างไรนะคะซึ่งสมัยที่เราใช้ห้องสมุดสมัยก่อนน่ะหนังสือมีความสำคัญมากมีการเข้าคิวจอง1เล่มมีเพียง1เล่มเท่านั้นเป็นหนังสือสำคัญอย่างเงี้ยทุกคนจะรีบมาใช้บริการของห้องสมุดนะคะอันนี้คือภาพบรรยากาศของห้องสมุดในอดีตค่ะ
พูดแล้วก็ชวนให้คิดถึงวันวานนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับพี่อ้อมโลกเราเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากครับอยากจะถามพี่อ้อมอีกครับว่าปัจจุบันอะห้องสมุดของเราเนี่ยได้ transform หรือว่าได้ปรับตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะพอถึงในยุคนี้นะแบบพวกพี่ต้องปรับในหลาย ๆ เรื่องนะคะ จะต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนาะเรามีการปรับทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากรนะคะ ด้านของทรัพยากร ด้านบริการนะคะ ทุกอย่างเราจะถูกออกแบบและวางแผนเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่การให้บริการบนโลกออนไลน์นะคะ บุคลากรของห้องสมุดต้องเล่าให้ทุกท่านฟังว่าเรามีช่วงอายุหลายวัยหลายเจนทำยังไงให้รู้เท่าทันบริการออนไลน์มันก็เป็นสิ่งใหม่มาก นักศึกษาพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปนะคะเราก็เตรียมคนก่อนค่ะเราก็ต้องปรับ mindset ด้วยผู้บริหารในหลาย ๆ ยุคที่ผ่านมาก็จะต้องไปศึกษามาว่า โปรแกรมหรือระบบห้องสมุดอัตโนมัติที่จะมาใช้กับเราเนี่ยทำยังไงที่จะให้ผู้ใช้เข้าถึงทรัพยากรให้ได้มากที่สุดนะคะ จะมาสื่อสารกับบุคลากรยังไงให้เข้าใจว่าเอ้ยเราต้องปรับตัวนะ ต่อไปเราจะนั่งเป็นบรรณารักษ์เฉยๆให้เด็กมา walk in หาเราไม่ได้แล้วนะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เราก็ให้บุคลากรของเราอะได้รู้จักในเรื่องของเทคโนโลยีห้องสมุดให้มากขึ้นระบบต่างๆ เราก็ลงทุนค่ะ ใช้เงินในการซื้อโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ มาเพื่อจัดการระบบ แล้วก็พัฒนาเว็บไซต์ให้เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนบริการนะคะ บริการเนี่ยจากที่น้องยิมนะคะ อาจจะเคยใช้บริการแบบ walk in เข้ามาอย่างเดียว เราก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีบริการที่แบบเราไม่อยากมาห้องสมุด เราก็มีบริการดีๆนะคะ document delivery ขับรถไปส่งเหมือนเราสั่งพิซซ่านะคะ สะดวกสบายมากก็คือเราค่อนข้างที่จะปรับไปพร้อมๆกับโลกที่เปลี่ยนไป เราก็ดูเพื่อนบ้านค่ะ เราดูซิว่าที่อื่นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นักศึกษาต้องการอะไร เราก็เตรียมความพร้อมประมาณ 4 ด้านที่เล่าให้ฟังก็คือบุคลากรนะคะ ในเรื่องของระบบในเรื่องงบประมาณแล้วก็บริการนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำนักหอสมุดมขของเราได้เตรียมไว้ค่ะ
จากที่พี่อ้อมกล่าวมานะคะ ทั้งหมดก็คือบุคลากรระบบทรัพยากรแล้วก็บริการที่ที่นี่ได้เตรียมไว้ และในมุมมองของพี่อีฟนะคะ ประโยคที่ว่าจากชั้นหนังสือสู่ศูนย์กลางดิจิทัลนะคะฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยใช่ไหมน้องยิม
ใช่ครับ
แล้วพี่อีฟล่ะคะมองว่าประโยคนี้ค่ะสะท้อนบทบาทใหม่ของห้องสมุดยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะบทบาทของห้องสมุดมันไม่ได้เปลี่ยนไปแค่ภาพลักษณ์ที่มันดูปรับเปลี่ยนไปนะคะพี่จะเล่าให้ฟังเป็น2ช่วงหลักๆใหญ่ๆก็คือในช่วงแรกนะคะห้องสมุดเปลี่ยนบทบาทจากห้องสมุดที่มีแต่ชั้นหนังสือมาเป็น Library for All เพราะเราต้องการให้ผู้ใช้บริการทุกเพศทุกวัยเข้ามาใช้บริการห้องสมุดไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาหรือว่าบุคลากรของเรานะคะเราต้องการให้มีผู้สูงอายุมีเด็กนักเรียนนะคะมีเด็กๆวัยอนุบาลที่เข้ามาเรียนรู้เพื่อเปิดโลกกว้างให้กับเขานะคะประมาณช่วงประมาณ 10-12 ปีที่แล้วเราก็มีการปรับบทบาทของห้องสมุดเป็น Library for All มาถึงช่วงย้อนหลังไป 4 ปีเราก็มีการ transform อีกรอบนึงให้กลายเป็น Learning Center for All หมายความว่ายังไงเราต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้สำหรับคนทุกคน เราไม่ได้เป็นแค่ชั้นเก็บหนังสือแล้วนะตอนนี้เราเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ห้องสมุดก็ต้องมีการเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยน ลักษณะทางกายภาพ เปลี่ยนบริการเหมือนที่พี่อ้อมได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะเราก็เพื่อให้สนับสนุนการเรียนรู้ของคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็สำหรับผู้ใช้บริการของเราที่มีหลากหลายมากขึ้นค่ะ
อย่างที่พี่พูดไปค่ะถึงพฤติกรรมของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนไป หลายคนอาจจะมีคำถามว่าปัจจุบันค่ะ คนเข้าใช้ห้องสมุดกันน้อยลงจริงไหม หรือว่าส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนนะคะหันมาใช้บริการห้องสมุดผ่านบริการออนไลน์แทน อยากให้พี่อีฟเล่าถึงพฤติกรรมของน้องๆ หรือผู้ใช้บริการห้องสมุดในปัจจุบันให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงพฤติกรรมการใช้บริการของผู้ใช้บริการของเรานะคะก็คือการเข้ามาใช้บริการในพื้นที่จริงเนี่ยลดลงแต่มีความต้องการใช้ข้อมูลทางออนไลน์หรือว่าดิจิทัลอยู่สูงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบถามข้อมูลจากเดิมเราต้องขับรถมาเพื่อสอบถามหรือว่ามาคืนหนังสือมายืมต่ออย่างเงี้ยก็คือต้องมาห้องสมุดต้องเข้ามาพื้นที่จริงแต่ทุกวันนี้เราก็สามารถทำผ่านออนไลน์ได้นะคะแล้วก็มาใช้พื้นที่จริงเนี่ยพฤติกรรมนักศึกษาเขาจะปรับเปลี่ยนไปแล้ว เขาจะมาห้องสมุดในช่วงที่ใกล้สอบ เราก็ต้องเปลี่ยนจากชั้นเก็บหนังสือเราก็ต้องจัดบริการให้มีเป็น co-working space สำหรับที่จะให้นักศึกษาเข้ามาเรียนรู้เพราะว่าพฤติกรรมเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาไม่ใช่แบบแยกกันอ่านแล้วเขาชอบที่มันแบบคุยกันเป็นกลุ่ม discuss กันแล้วก็
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใช่แล้วก็นักศึกษาตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะก็คือเวลาเขาอ่านหนังสือเขาต้องมีหูฟังฟังเพลงเล่นเกมแต่อ่านหนังสือไปด้วยดังนั้นนะคะห้องสมุดก็ต้องมีการปรับตัวเพราะว่าเราต้องการให้ยังคงอยากให้มีนักศึกษาเข้ามาใช้พื้นที่จริงแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับปรุงบริการออนไลน์ของเราให้ดียิ่งขึ้นให้สะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้บริการผ่านเว็บไซต์แหล่งข้อมูลต่างๆของห้องสมุด ผู้ให้บริการก็ต้องปรับตัวในการเรียนรู้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็ทำให้มีการพัฒนาบริการออนไลน์เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการทำแชทบอทเพื่อช่วยตอบคำถามกับผู้ใช้บริการนะคะก็พวกพี่ได้มีการที่จะพัฒนาบริการต่างๆเพื่อที่จะเสิร์ฟให้กับผู้ใช้ได้สามารถเข้ามาใช้บริการได้สะดวกยิ่งขึ้นทั้งในส่วนที่มาใช้บริการในพื้นที่จริงแล้วก็มาใช้บริการทางออนไลน์ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ได้ยินนะครับว่ามีการพัฒนาพื้นที่เช่น co-working space เนี่ยก็เลยอยากจะถามต่อครับว่าทางห้องสมุดเองเนี่ยได้มีการพัฒนาพื้นที่ใหม่ๆคือนอกจากco-working space หรือว่า maker space แล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคนี้ยังไงได้บ้างครับผม
ค่ะในส่วนของพื้นที่บริการนะคะเรามีการถูกออกแบบใหม่เพื่อให้เป็นมากกว่าห้องนั่งอ่านหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็น co-working space ที่สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงานกลุ่มหรือถ้าใครชอบเป็นนั่งอ่านเดี่ยวเราก็ต้องจัดให้ทั้งสองรูปแบบเป็นกลุ่มเป็นเดี่ยวหรือใครที่ต้องการมีห้องประชุมกลุ่มย่อยนะคะที่สามารถใช้เสียงได้เราก็ต้องจัด Facility ไม่ว่าจะเป็นจอ ไม่ว่าจะเป็น device ต่างๆ เพื่อให้บริการให้กับผู้ใช้ และนอกจากนั้นนะคะ นอกจากสายอ่านละ สายนักอ่านเรายังจะมีสายทางด้านที่มีการพัฒนาไอเดียต่างๆ ทำโครงงาน ทำนวัตกรรมต่างๆ เราก็จะต้องมี KKU Maker Space เป็นพื้นที่สำหรับ Creator ต่างๆ ที่ต้องการมาผลิตนวัตกรรม ผลิตชิ้นงาน ผลิตโครงงาน เพราะเราอย่าลืมว่าเรามีนักศึกษาที่เป็นสาขาทางด้านนี้ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่อนข้างมากนะคะ เราก็ต้องให้ความสำคัญ ส่วนพื้นที่ต่างๆ ที่เรามีการจัดให้นั้นนะคะ ช่วยให้ผู้ใช้บริการนั้น สามารถเข้ามาใช้บริการแล้วก็ต่อยอดความรู้ของเขาได้มากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อมขอเสริมจากพี่อีฟนิดนึงนะคะ เรื่องพื้นที่ใหม่ๆ เมื่อกี้ที่พี่อีฟเล่าให้พวกเราได้ฟังเนี่ยก็คือเป็นผู้ใช้บริการหลักเนี่ยใช้ได้หมดใช้ได้ฟรีด้วย แต่มันจะมีอีกพื้นที่หนึ่งพิเศษมากสำหรับทุกคนเลยก็คือ Meeting Space for All เข้ามาแบบฟรีไม่ต้องเป็น สมาชิกห้องสมุดก็ได้นะคะ เข้ามาใช้ได้เลย เดินเข้ามาเรามีที่นั่งให้นะคะ แล้วเราก็มีเครื่องไว้ให้สืบค้นข้อมูลที่สำคัญนะคะ เรามีเปียโนให้เล่นด้วยนะคะอันนี้ก็จะสร้างเรียกว่า บรรยากาศให้ห้องสมุดของเรามีชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมน่าสนใจกันเลยทีเดียวค่ะ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้พูดถึงว่าหลายๆอย่างไปอยู่บนเว็บไซต์แล้วค่ะ บทบาทของการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ก็นับว่าสำคัญมากเช่นกัน อยากจะทราบว่าห้องสมุดของเราอะค่ะ มีกลยุทธ์การสื่อสารอย่างไรให้ดึงดูดผู้ใช้อะค่ะเข้ามาใช้บริการทั้งในพื้นที่จริงแล้วก็ออนไลน์ค่ะ
คำถามนี้สำคัญมากนะคะ เท่ากับชีวิตของพี่อ้อมกับพี่อีฟเลยนะคะ เรื่องของกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งการสื่อสารมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะคะ กลุ่มผู้รับบริการของเราก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางทียิมอาจจะอยากรู้ข่าวสารผ่านช่องทางนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้พี่อ้อมกับพี่อีฟเนี่ยต้องใช้กลยุทธ์ก็คือเราจะต้องศึกษาผู้ใช้ด้วยการที่สำรวจนะคะว่าผู้ใช้ต้องการการรับสารของเราเนี่ย เวลาใด เป็นสื่อสารประเภทไหนนะคะ โดย segment ลูกค้าตามกลุ่มผู้รับบริการของห้องสมุดนะคะ เราก็ใช้กลยุทธ์เนี้ยในการสำรวจพอเราทราบแล้วว่านักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยชอบใช้ชีวิตตอนประมาณ 6 โมงเย็น เราก็จะตั้งโพสต์การสื่อสารที่ Facebook Fanpage ของเราเนี่ยไว้ตอน 6 โมงเย็นนะคะ อาจารย์นะคะ อาจารย์จะต้องรับสารผ่านทางอีเมลนะคะ อาจารย์ก็ต้องส่งอีเมลเนี่ยในเวลาราชการนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นน้องนักศึกษาปริญญาโทอย่างเงี้ยค่ะ มาเรียนเสาร์อาทิตย์แปลว่าต้องการรับรู้เรื่องของหลักสูตรฝึกอบรม หรือว่าการที่ต้องมาช่วยสืบค้นงานวิจัยเนี่ย เราก็จะต้องปล่อยโพสต์นั้นออกในช่วงเวลาของเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ กลยุทธ์ของเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามเวลาแล้วก็ความต้องการนะคะ ส่วนในพื้นที่จริงเนี่ยเรามีกลยุทธ์ก็คือว่าเวลาเราจัดช่วงเวลาใดนะคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้เร็วนะคะ อย่างเช่นว่าช่วง 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอตมากเนาะพี่ยิปน้องๆจะถามมาก่อนเวลามากเพราะเขาเตรียมตัวว่าเขาจะมาใช้ชีวิตในการอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องมาวางแผนกันว่าเราต้องประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะมีการเปิดพื้นที่ 24 ชั่วโมงเนี่ยกี่อาทิตย์ เด็กจะต้องได้ใช้ช่วงนี้แล้วหลังจากนี้เราจะปิดพื้นที่ตอนไหนเราต้องสื่อสารล่วงหน้านะคะให้น้องๆเขาได้ทราบแล้วก็ในส่วนของ หากมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรืออะไรเราจะรีบประชาสัมพันธ์ได้ทันทีในส่วนข่าวสารอะไรก็ตามแต่นะคะพวกพี่จะค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการ ออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ย สั้นเพราะว่าช่วงชีวิตของข่าวสารนะมันเร็วเราจะไม่ใช้เวลาในการออกแบบแบนเนอร์นานแต่เราจะใช้วิธีการคือใช้ pattern และ แบบฟอร์มที่เราออกแบบกันไว้เนี่ยให้เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะคะเปลี่ยนข้อความแล้วก็ใช้คำนะคะต้องเชิงบวกอันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญเลยพวกพี่จะต้องใช้การสื่อสารเชิงบวกถึงผู้ใช้บริการทุกกลุ่มนะคะทำยังไงถ้าในโลกออนไลน์อยากให้ติดเทรนด์นะคะได้เทคนิคดีๆนะคะจากอาจารย์ป๊อปนะคะอาจารย์ป๊อปให้เราไปอยู่ที่ Twitter ตอนนี้เป็น X เนาะให้เราใช้แฮชแท็ก เด็กจะตามหาเราเจอเราก็ ทุกครั้งเราต้องใช้ #KKU Library ค้นที่ไหนต้องเจอเรานะคะนี่คือหนึ่งกลยุทธ์หนึ่งนะคะที่เราเอามาใช้ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์เอาเป็นคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะ
Inspires change.